รีวิวระบบเสียงโรงเบียร์ป๋าแดงแห่งสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ดียังไงไปดู <laughs> สุดยอดอีกแล้วครับท่าน
คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างก็แนะนำกันได้นะครับ ขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายและจรรโลงใจยูฮูฝากกดติดตามช่องเมียมือเบสด้วยนะครับผมเอาละรออะไรไปชมคลิปกันได้เลยครับ
บริเวณร้านกว้างขวาง แม่น่านั่งสุดยอดบรรยากาศดี ซับเบสข้างละสี่ใบ ใช้ตู้อะไรก็ไม่รู้ ใครรู้ช่วยบอกทีแม่เดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ เสียงกลางแหลมข้างละสามใบ ใช้ตู้ เจ บี แอล กันเลยทีเดียวแม่อย่างจ๊าบ มอนิเตอร์ใช้ของ เอ เจ สุดเท่กันเลยทีเดียว Power ใช้ของ Cloud แล้วก็ Fire and Fire แล้วก็ โบยูโรเทค สุดจ๊าบกันเลยทีเดียว อี คิว ใช้ของ ดี บี เอ็กซ์ อย่างจ๊าบ คอร์สก็ใช้ของ ดี บี เอ็กซ์ คือกันเด้อ มิกเซอร์ใช้ของ Behringer เอ็กซ์ สามสิบสอง Producer แม่สุดเท่กันเลยทีเดียว พี่ต้องมือซาวแม่สุดจ้ากไปเลยทีเดียว วันนี้มาทำซาวเฉพาะกิจใช่ไหมครับเนี่ย
พอกิจครับมาแทนครับผม
มาแทนละโอเคครับขอบคุณมากนะครับ มาดูเครื่องดนตรีบนเวทีกันว่าเขาใช้อะไรกันบ้างไป ตู้แรก แอมคีย์บอร์ด พี วี แม่มีคีย์บอร์ดวางมาด้วย เอ็กซ์ พี เอส สิบ น่ารัก นี่อาจจะเป็นตู้กีตาร์ครับผมบอส จอด กลอง ทิศ กลองยี่ห้ออะไรเนี่ย
สแลปสแลปอะไร
แอคโคสแลป อีโคสแลป อีโคสแลป ดูคลาสสิกดีนะ คลาสสิก พวกแอมแอมเอาไปวางไว้ตรงนู้นครับเดี๋ยว sound check เสร็จเดี๋ยวเอาขึ้นให้เขา น่าจะมีหลายซิก พีวี ฮาเก้แอมเบด อันนี้ก็พีวีครับผม สวยงามน่ารักกันเลยทีเดียว
บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กรุณาฝากติดตามรีวิวของช่องเมียมือเบสเอาไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันให้ได้นะฮะ จุกรู
จุกรู
Hello one two two hello นี่ นี่ เฮ้เฮ้เฮ้ฮอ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 
จานหนูเอาชวนชมมาเล่นด้วยได้ไหม ชวนชมได้ไงวะสามชาไม่ไม่รู้ว่า
ฮัลโหล one two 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 ฮัลโหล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  ฮัลโหล ฮอ ฮอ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 
ตีหนึ่ง
ฮอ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  two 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 ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล